สวัสดีนะคะ ก็ วันนี้มี Pick a Card มาให้เล่นกันนะคะ วันนี้ <laughs> มาดึกนิดนึงคือต้องเอาลูกนอนก่อนนะคะ ถึงจะมาได้นะ <laughs> ไม่งั้นก็จะมีคนป่วนชีวิตนะคะ โอเค ก็วันนี้จะมาในหัวข้อว่า ใครนะคะที่คิดถึงคุณนะ แต่ว่าแบบต้องเก็บอาการอะแบบแสดงออกไม่ได้ว่าคิดถึงมากอะไรประมาณนี้เนาะโอเค ก็มีกองไพ่มาให้เริ่มด้วยกันทั้งหมด 6 กองนะคะ มีกองที่1นะคะ เริ่มจากตรงนี้นะ กองแรก กองที่2 กองที่3นะคะ กองที่4 กองที่5 กองที่6 โอเค อยากกินอันไหนก็เลือกกองนั้นเลยนะคะนะ <laughs> โอเค ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงนะตัวเองว่าใครนะคะที่แบบคิดถึงคุณมากเลย แต่แบบเก็บอาการนะ ไม่กล้าแสดงออกเนาะว่าคิดถึงนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แอนทำด้วย เดี๋ยวเลือกด้วย <laughs> วันนี้จะลองเล่นดูบ้างว่าใคร โอเค เดี๋ยวได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่แป๊บ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะกองแรกนะคะ ขออนุญาตดูลัคนาราศีไม่คุ้นกับเขานะคะ อาจจะ อยู่ในราศี มีน ราศีมีนขึ้นมา2รอบนะคะ แล้วก็ราศีกันเนาะอาจจะมีเลข24เลข10เลข18เป็นวันเกิด หรือว่าเป็นเดือนเกิดหรือเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะนะสำหรับกองนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครนะคะที่ คิดถึงคุณแต่เก็บอาการเอาง่ายๆได้เดวิลนะคะ ได้10ดาบ ได้6ถ้วย แล้วก็ได้4ดาบ โอเค ตัวเขาอาจจะเป็นชาวราศีมังกรนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เจ้าชู้นะ เป็นคนที่แบบว่ามีตัวเลือกเยอะ แล้วก็เป็นลักษณะ คนที่ เจ้าสำราญอะคนนี้จริงๆคิดว่าเป็นคนเก่าในชีวิตของคุณนะคะ คุณกับเขาน่าจะเลิกกันไปด้วยการมีปัญหาอาจจะไม่ลงรอยกันมีปัญหาแบบรุนแรงอะ ไม่ได้อยากพูดไปถึงแบบทำร้ายร่างกาย แต่ว่าอาจจะเป็นคำพูดนิสัยอารมณ์ที่ทำให้คุณกับเขาเลิกกัน หรือว่าคุณอาจจะไปจับได้ก็ได้ว่าเขาอะ คุยกับคนอื่นที่นอกเหนือจากคุณคุณอาจจะเป็นตัวจริงแล้วเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้คุณกับเขามีปัญหาเลิกกันไปเนาะ ซึ่งเขาอยากกลับมานะคะ แต่ว่าเขาเหมือน คือตอนนี้คุณกับเขามันมีการนิ่งไปแล้ว ความสัมพันธ์มันนิ่งไปแล้ว เขาค่อนข้างคิดถึงคุณนะคะ อยากที่จะกลับมา แต่เหมือนเขารู้แหละว่าตัวคุณน่ะน่าจะนิ่งไปแล้ว แล้วความสัมพันธ์นี้มันก็นิ่งไปแล้ว เพราะว่ามันจบไม่สวย เขาก็ทำได้แค่คิดถึงนะคะ แล้วก็ไม่ได้แสดงออก อาจจะแค่แบบ ส่องดูคุณ ถ้าส่องได้ ถ้ามันไม่ได้มีการบล็อกกันนะ เพราะความสัมพันธ์นี้มันจบไม่ดีอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะคะ เขาก็อาจจะไม่กล้า แต่เขายังคิดถึงคุณนะ ยังมีการคิดวนเวียน มีคุณในหัวอยู่ตลอดเนาะ แล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ที่มันจบลง แต่เขารู้แหละว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วกับความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะว่ามันนิ่งไปแล้ว ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะกลับมาได้แล้ว ต่อให้เขาอยากจะกลับมา ต่อให้เขามีความคิดถึงคุณมากแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่สามารถนะคะ ที่จะแบบว่า กลับมาได้ตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ ขึ้นมา10ดาบเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่ Oracle อยากบอกอะไรกับเรา คือไพ่เนี่ยบอกว่าอยากให้คุณลองเปิดใจเนาะ คนนี้อาจจะไม่ได้เป็นเนื้อคู่คุณก็ได้นะคะ แล้วก็ คือถ้า energy ตรงเนี้ยที่คุณรู้แล้วว่าเขาคิดถึงอะ ถ้าคุณแบบไม่โอเค ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ไม่ต้องอะไรเนาะ ให้คุณลองเปิดใจ รับนะคะ แล้วก็ เนื้อคู่ของคุณน่ะอาจจะไม่ได้ตรงใจตรงสเปคคุณก็ได้ คนที่จะเข้ามาหาคุณเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคนคนนี้กับคุณที่มีปัญหากันรุนแรงมากๆเนี่ย ก็อยากให้คุณลองเปิดใจ แล้วก็ถ้ามันยังสามารถเป็นเพื่อนก็ได้ก็ลองดูนะคะ เพราะตัวเขาเองอะยังมีความรู้สึกผูกพัน แล้วก็คิดถึงคุณมากๆ เหมือนความสัมพันธ์มันจบไปก็จริง มันนิ่งก็จริง แต่ตัวเขามันเป็นเดวิลกับ6ถ้วยอะค่ะ มันยังผูกติด มันมีความผูกพันกับคุณในหลายๆอย่างอยู่เนาะ ถ้าความสัมพันธ์มันยังพอจะเป็นเพื่อนกันได้ก็ให้คุณลองเปิดใจดูนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ตัดจบไปเถอะค่ะนะ เพราะลักษณะแล้วตัวเขาน่าจะเป็นคนที่ อาจจะมีเป็นคืออาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากๆก็ได้ แล้วก็เป็นคนเวลาโมโหก็คือแบบค่อนข้างดุดัน พูดจาหยาบคายหรืออะไรแบบเนี้ยได้เหมือนกันเนาะ ในลักษณะของเขานะคะนะ แล้วก็อาจจะไปทำอะไรที่มันไม่ดีมากๆที่ทำร้ายจิตใจคุณน่ะ จนทำให้คุณแบบรู้สึกเสียใจมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือคนเนี้ยเขาคิดถึงคุณอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากบอกว่าฉันรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะ รอไปเถอะ เอาไม่ใช่ <laughs> ใส่อารมณ์ ใส่อารมณ์ ไม่ได้เลือกกองนี้นะ ใส่อารมณ์ แล้วก็เลือกฉันหรือสูญเสียฉัน ฉันไม่ใช่แผนสำรองและไม่ใช่ทางเลือกที่3ของคุณแน่นอน อันนี้น่าจะเป็นตัวคุณเนาะ แล้วก็ฉันกำลังวางแผนที่จะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้นะคะ เขากำลังวางแผนอยู่นะคะ ก็เตรียมตั้งรับดีๆ <laughs> ไม่ใช่ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกองนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ที่กองที่2ของเรานะคะ น้องไอติมเนาะว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณแต่ว่าต้องเก็บอาการนะ โอเค ราศีที่ขึ้นตรงนี้นะคะ มีราศีสิงห์นะคะ ราศีกุมเนาะ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มีเลข 17 เลข 23 เลข 7 อาจจะเป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นอายุ หรือว่าเป็นตัวเลขที่คุณหรือเขาชอบนะคะนะ โอเค ดูกันว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณแต่ต้องเก็บอาการเนาะ ได้ไพ่ เด็กดาบ 5 ไม้ 9 เหรียญ 2 ถ้วย โอเค คนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณกับเขาเคยมีการพูดคุยกัน แล้วก็อาจจะมีปัญหามีปากเสียงไม่ลงรอยกันนะคะ เป็นคนในชีวิตคุณเนี่ยแหละที่คุณกับเขาตอนนี้มันไม่ได้มีสถานะอะไร คือเขาโสดคุณก็โสดเนาะ เป็นไปได้เดี๋ยวคุณอาจจะมีคู่แล้ว แต่เขายังโสดอยู่ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะเคยมีการพูดคุยกัน แต่มันเป็นลักษณะที่มันไม่ถูกคอ มันไม่ถูกใจ หรือว่ามีทัศนคติอะไรบางอย่างไม่ตรงกัน หรืออาจจะทะเลาะกันก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ ซึ่งเขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ที่เขาโสดอะ เขายังรอคอยคุณอยู่นะ เพราะว่าเขายังมีความรู้สึกเขาชอบคุณอยู่ แล้วก็ มันเป็นความรู้สึกดีๆที่เขายังมีให้คุณนะคะ ตรงนี้นะแต่ก็เหมือนที่บอกอะ คือเขาก็มีอีโก้ของเขาระดับหนึ่งในการที่จะไม่พูดไม่แสดงออก แต่จริงๆในใจเขาอะ คือเขายังชอบคุณอยู่ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่ แต่สิ่งที่เขาแสดงออก เขาอาจจะแสดงออกว่า หลังจากที่ไม่ได้คุยกันกับคุณหรืออะไรก็ตามอะ เขาโอเค เขาอยู่ได้ เขาอยู่คนเดียวแล้วสบาย โปรไฟล์ดี หรือว่า รู้สึกว่าแบบ ใช้ชีวิตคนเดียวแบบนี้ก็ดี happy อะไรประมาณนี้ในสิ่งที่เขาแสดงออกเนาะ แต่จริงๆแล้วเขายังคิดถึงคุณนะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่เนาะ ตัวเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยอยู่นะ แบบอายุประมาณ 20-25 อะไรประมาณนี้ในลักษณะของเขาเนาะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนหัวดื้อรั้นเอาแต่ใจ แต่ว่าก็คือเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาประมาณนี้เนาะ ลักษณะของเขานะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยแบบดีลงานกัน หรือว่ารู้จักกันผ่านหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ได้ แล้วก็เคยพูดคุยกันมีความสัมพันธ์กันระดับหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายมันมีปัญหา มันไม่ลงรอยกันเนาะ ก็เลยทำให้คุณกับเขาอาจจะหยุดคุยกันไป หรือว่าเลิกลากันไปทางใครทางมันอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาคนนี้เขาคิดถึงคุณนะ แต่เก็บอาการ แล้วก็ภายนอกที่คุณเห็นเขาจะแสดงออกว่าแบบเขาโอเคมากเลย เขาอยู่คนเดียว happy แบบสดสวยรวยมาก หรือว่าโสดหล่อรวยสุดๆอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าจริงๆเขาชอบคุณนะคะ 2ถ้วยขึ้นเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่ Oracle มีอะไรอยากจะบอกกับเราเพิ่มเติม จริงๆความสัมพันธ์นี้เขาเคยมองไปถึงอนาคตนะคะ ทั้งคุณและเขาอาจจะเคยมองไปถึงแบบการแต่งงานหรือการอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ แต่มันอาจจะมีปัญหาหรือทัศนคติอะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกันตรงนี้นะคะนะ เลยทำให้มันไม่ได้ไปต่อ หรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ อาจจะแต่งงานแล้วหรืออะไรเงี้ย มันเลยไปต่อด้วยกันไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะ โอเค เรามาดูกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากบอกว่าฉันไม่เคยลืมคุณเลย แม้คุณจะคิดว่าฉันลืมก็เถอะ แล้วก็ฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายฉันคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้วเนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกองนี้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะว่า ใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่แต่ว่าต้องเก็บอาการเนาะโอเคไม่คุณก็เขาอาจจะอยู่ในราศีมังกรนะคะ ราศีกรกฎเนาะแล้วก็ธาตุดินนะคะ พฤษภกันและมังกรเนาะมีเลข6เลข16เลข38นะคะอาจจะเป็นวันเกิด เป็น เดือนเกิดเป็นอายุหรือเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะโอเคแอนเลือกกองนี้นะ <laughs> ลองดู ไม่รู้เหมือนกันว่าใครโอเค อ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะได้ไพ่ Lover นะคะได้ไพ่6เหรียญได้ไพ่ Hierophant แล้วก็ได้ไพ่ King ดาบนะคะโอเค เฮ้ยคนที่คิดถึงคุณมันมี2คนน่ะ <laughs> แต่เก็บอาการเฮ้ยมันมี2คนจริง ในนี้ที่ขึ้นมามีชาวราศี มิถุนนะคะแล้วก็ราศีพฤษภเนาะโอเคคนนึงเนี่ยน่าจะมีคู่แล้วคนที่เขาคิดถึงคุณนะคนนึงเขามีคู่แล้วคุณกับเขาทั้งคู่เนี่ยอาจจะเจอกันผ่านหน้าที่การงานนะคะนะหรือว่าการเงินหรือว่ารู้จักกันอะไรประมาณเนี้ย คือจริงๆอ่ะไพ่คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะกองเนี้ยแล้วก็ เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะมีน้ำใจชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะได้เนาะ คนนึงเนี่ยที่เขามีคู่เนี่ยเขาดูเป็น คือทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่คนนึงเนี่ยจะเป็นคนที่ดูใจดีดูชอบเข้าวัดทำบุญดูเป็นคนมีความรู้ภูมิฐานอาจจะทำงานที่มันเกี่ยวกับเป็นครูอาจารย์เป็นผู้ให้ความรู้แพทย์พยาบาลได้นะคะนะอาจจะทำงานในแบบว่าที่มันเกี่ยวข้องกับแบบให้ความรู้ว่ามีคนนับหน้าถือตาเขานะคะคนนี้นะแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนชอบช่วยเหลือเป็นคนชอบทำบุญใจบุญใจดีประมาณนี้เนาะเขารู้สึกชอบคุณนะคะชอบพอนะแต่จริงๆคนนี้คิดว่าน่าจะมีคู่แล้วคนนี้เขาน่าจะมีคู่ของเขาอยู่แล้วนะคะคนแรกนะที่เขาคิดถึงคุณแต่เก็บอาการเนาะแล้วก็ คือเหมือนเขาก็ต้องเก็บอาการอ่ะมันบอกไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะมีคู่ของเขาที่มันชัดเจนกันอยู่แล้วเป็นแบบแต่งงานแล้วอ่ะอะไรประมาณนี้ได้เลยทำให้เขาไม่สามารถแสดงออกได้ว่าเขาคิดถึงคุณนะส่วนอีกคนนึงเนี่ยอาจจะเป็น ชาวราศีธาตุลมได้นะคะเมถุนตุลกุมเนาะเป็นลักษณะของคนที่นิ่งเหมือนกันคือทั้งคู่อ่ะนิ่งนะคนนี้จะนิ่งนะคะเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นชาวต่างชาติได้อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบข้าราชการทหารตำรวจได้นะคะคนนี้เนาะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆคุณดูไม่ออกว่าเขาเป็นคนยังไงรู้สึกยังไงคนนี้จะเป็นลักษณะคนที่แสดงออกไม่เก่งเป็นคนมีความโรแมนติกขี้หึงขี้หวงเนาะแต่ว่าอาจจะแสดงออกไม่เก่งนะคะโดยลักษณะของเขาจะเป็นคนนิ่งๆแล้วก็ชอบ control ชอบควบคุมให้ทุกคนอ่ะอยู่ใน แบบว่าในสิ่งที่เขาต้องการเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นคนชอบออกคำสั่งเป็นคนที่ พูดตรงไปตรงมานะคะลักษณะของเขาเนาะแต่ว่าเหมือนที่บอกอะคือเขาจะไม่ค่อยโรแมนติกอาจจะแสดงไม่ออกเนาะแสดงไม่เก่งแต่ถ้าคุณอยู่กับเขา2ต่อ2เงี้ยเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักแล้วก็ขี้อ้อนนะคะในลักษณะของเขาเนาะก็จะมี2คนนะคะกองนี้นะที่เขาอะคิดถึงคุณแต่เก็บอาการนะพิเศษมากเลยซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าแบบใครเนาะนึกไม่ออกนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกคือทั้งคู่เนี่ย คนนี้คือเขามีคู่แล้วเนาะ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะมาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะกองนี้นะคนที่เขาคิดถึงคุณหรือว่าเขามองว่าคุณน่ะน่าจะเข้ามาเป็น ความรักครั้งใหม่ให้กับเขาเนาะ ก็ต้องลองดูนะแต่ก็ให้สังเกตดูอีกทีนึงนะคะนะเพราะว่าตรงนี้มันมีคนนึงที่มันมีคู่แล้วก็ลองดูนะคะนะแต่ทั้งคู่เนี่ยคิดถึงคุณนะแต่เก็บอาการแต่ถ้า New Love คุณมันน่าจะมีคนใดคนหนึ่งอ่ะที่จะได้เข้ามาแบบว่ามีบทบาทในชีวิตในความสัมพันธ์ของคุณนะคะนะก็ลองดูเนาะโอเคเรามาดูกันว่าเขามีข้อความอะไรนะคะที่อยากจะบอกกับคุณเนาะเขาอยากบอกว่าฉันพยายามหาคำพูดดีๆที่จะพูดกับคุณ เราไม่ควรไปไกลกว่านี้เนาะแล้วก็ใบสุดท้ายฉันรู้ฉันทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้วนะคะนะโอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกองนี้เนาะเอ้ยมีต้อง2คนแน่ <laughs> ใครที่เลือกกองนี้คุณมีคนคิดถึงแต่เก็บอาการ2คนนะคะโอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3เนาะกองนี้นะคะ ขออนุญาตดูลัคนาราศีไม่คุณก็เขานะคะอาจจะอยู่ในราศีธนูราศีกุมนะคะแล้วก็ราศีเมถุนนะคะอาจจะมีเลข21เลข9เลข15นะคะเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบนะคะเป็นวันเกิดเป็นอายุเป็นเดือนเกิดอะไรได้หมดเนาะโอเคอ่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณแต่เก็บอาการได้ไพ่ Empress ได้ไพ่3ถ้วยได้ไพ่1ไม้แล้วก็ได้ไพ่ Tower นะคะโอเค คนที่คิดถึงคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนใหม่ๆในชีวิตของคุณตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่เพียบพร้อมหมดทุกอย่างเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นคนที่แบบว่ารู้จักกันอยู่แล้ว คุณกับเขาน่ะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอะเจอกันแบบกระทันหันปุบปับกระทันหันเนาะมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เขาสนใจนะคะจริงๆอะตัวเขามีพร้อมหมดทุกอย่างแล้วหน้าที่การงานเงินชีวิตค่อนข้างสบายนะคะแล้วก็เป็นคนที่ตัวเองเนี่ยอาจจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับนำเข้าส่งออกสินค้าได้เป็นของสวยของงามได้เป็นธุรกิจของตัวเองได้นะคะในงานที่เขาทำเนาะซึ่งค่อนข้างที่จะดีมากๆตัวเขาเองในบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะเพิ่งหย่าร้างเพิ่งเลิกลากับคู่ของเขานะคะได้นะคนนี้นะ ซึ่งเขามีความชอบคุณคิดถึงคุณนะคะแล้วก็ แต่ตอนนี้สถานะคุณกับเขามันอาจจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ เพราะว่าตัวเขาน่าจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครมาสักคนหนึ่ง แล้วก็มองหาคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามา ซึ่งก็เจอกับคุณนะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสดีโอกาสสำคัญ คุณกับเขาอาจจะเจอกันผ่านหน้าที่การงานเป็นเพื่อนรู้จักกันอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนกับเพื่อนแนะนำให้รู้จักกัน หรือว่าไป เจอกับเขาผ่านงานสังสรรค์ที่มันมีคนที่แบบว่ามีเพื่อนหรือคนรู้จักอยู่แล้วอะประมาณเนี้ยเลยทำให้คุณกับเขาได้รู้จักกันได้เจอกัน ซึ่งเขาสนใจคุณนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขามีการคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็น่าจะอยากแบบทำความรู้จักกับคุณเพิ่มเติมอะแต่ว่าเหมือนที่บอกคือตัวเขาเองอาจจะเพิ่ง เลิกกับใครมา มันก็เลยอาจจะยังแสดงออกความรู้สึกตรงนั้นไม่ได้เนาะที่เขาคิดถึงคุณนะคะนะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราเพิ่มเติมเนาะไพ่เนี่ยอยากบอกว่าถ้าคนนี้เขาเข้ามาหรือว่าถ้าเขามีการ take action อะไรในอนาคตเนี่ยก็อยากจะบอกคุณสามารถเชื่อใจเขาได้นะคะ เขาก็ต้องการความเชื่อถือเชื่อใจเหมือนกันเนาะเหมือนกันนะคะกับคุณเนาะ ทั้งคู่อาจจะเคยมีปัญหาเรื่องการเชื่อใจหรือว่าเคยเสียใจกับเรื่องความสัมพันธ์ที่มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ซื่อสัตย์แบบนี้เนาะ ซึ่งความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยคนที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยคุณสามารถเชื่อใจเขาได้เนาะว่าเขาจะเป็นคนที่จริงใจนะคะกับคุณเนาะแล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆกับคุณนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังมีปัญหายังเคลียร์ไม่จบกับความสัมพันธ์อยู่นะคะก็ลองดูนะ แล้วก็คำที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณเขาอยากบอกว่าสิ่งที่เศร้าที่สุดที่ฉันเคยทำคือการเดินจากคุณไปทั้งๆที่ยังรักคุณอยู่แล้วก็คุณมีพื้นที่ในหัวใจฉันอย่างที่ไม่มีใครมี หยุดทำให้ฉันรักคุณมากกว่านี้ได้แล้วนะคะนะ <laughs> โอเคอะ คือมันจะเจอกันปุบปับอะเนาะ เขาก็ชอบคุณแบบปุบปับอะนะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะกองนี้เนาะ ลัคนาราศีนะคะที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะมีราศีเมษนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ไม่คุ้นก็เขาอาจจะอยู่ในราศีเมษราศีสิงห์เกิดวันอาทิตย์ ราศีเมถุนราศี กันได้นะคะนะตรงนี้นะ แล้วก็อาจจะมีเลข5เลข1เลข3เป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณชอบ ได้นะคะนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คิดถึงคุณมากๆตอนนี้เขาเป็นใคร ตัวเขาเองกับตัวคุณนะอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคนนี้บอกเลยตัวเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะเป็นคนที่มีระยะห่างกับคุณมากๆคืออยู่กันแบบคนละประเทศเลยอะหรือว่าคนละที่อะคือมันไกลมากเลยเนาะแล้วก็ตัวเขาเองชีวิตค่อนข้างมีการเดินทางตลอดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็คุณกับเขาจะได้เจอกันก็ต่อเมื่อแบบ คือมันต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรืออะไรเงี้ยมาหากันถึงได้เจอกันเขาค่อนข้างคิดถึงคุณมากๆเขาคิดถึงอยากจะเดินทางมาหาคุณอยากที่จะมาเจอคุณอยากที่จะมาพบมาคุยกับคุณนะคะนะมันเป็นความรู้สึกที่เขาแบบว่ารอคอยอะรอคอยวันเวลาที่จะได้เจอกันกับคุณนะคะคนนี้เนาะ ซึ่งคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขาอาจจะมีการคุยกันแต่ยังไม่มีสถานะได้หรืออาจจะเป็นคนที่คุณกับเขามันมีการห่างกันไปแล้วเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนซึ่งอาจจะอยู่กันคนละที่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณแต่มันต้องเก็บอาการเนาะเพราะว่าอันที่1อาจจะไม่ได้มีสถานะอันที่2ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ชัดเจนมันอาจจะคลุมเครืออยู่ตอนเนี้ยเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆเขาควรทำตัวยังไงแต่ความรู้สึกที่เขามีเขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณอยากที่จะมาพบมาเจอมาพูดมาคุยกับคุณเนาะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าอึดอัดกับความรู้สึกตรงนี้ที่เขามีอยู่นะคะนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไร Finance and คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันผ่านหน้าที่การงานนะคะที่มันมีส่วนเข้ามาเนาะหรือว่าการที่เขากับคุณมันมีความห่างกันตรงนี้ อาจจะเกี่ยวกับงานก็ได้คือเขาอาจจะต้องไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาเจอมาพูดคุยกับคุณได้มันเลยเป็นความกังวลที่เขามีว่า คุณจะแอบไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าคุณจะไปคุยกับคนนั้นคนนี้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ชัดเจนเนาะเขาก็กลัวว่าคุณน่ะจะไปคุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่เขานะคะมันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างคิดถึงแต่ว่ามันแสดงออกไม่ได้ไงเพราะว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ได้เป็นอะไรที่มันชัดเจนเนาะ แล้วก็ชีวิตเขาก็ติดเดินทางตลอดเลยนะคะนะลักษณะเหมือนคนต่างชาติมากๆนะคะกองนี้เนาะที่เลือกเป็นแบบ energy ของพวกคนต่างชาติที่ต้องเดินทางอยู่กันไกลๆอะไรประมาณนี้นะโอเคเรามาดูกันนะคะว่าเขาว่ามีอะไรอยากจะบอกกับคุณเนาะเขาอยากบอกว่าฉันน่ะห่วงใยคุณมากแต่คุณน่ะไม่ค่อยห่วงใยฉันเลย <laughs> นั่นคือปัญหาถ้า <laughs> ฉันทำเหมือนไม่สนใจแต่ลึกๆแล้วเรื่องนี้แทบฆ่าฉันเลยนะแล้วก็ ใบสุดท้ายเขาอยากบอกว่า อัตตาของฉันพยายามหยุดฉันจากสิ่งที่ฉันต้องการจะทำนะคะนะโอเคก็ลองดูนะถ้าคุณพอจะรู้ว่าเป็นใครก็ลองแสดงออกให้เขารู้สักนิดนึงว่าคุณก็ห่วงใยเขาเหมือนกันนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะสำหรับกองสุดท้ายนะคะกองที่6เนาะลัคนาราศีที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะไม่คุณก็เขานะคะสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายเนาะอาจจะอยู่ในเป็นธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกราศีตุลราศี พฤษภนะคะหรือไม่ก็เป็นราศีตุลนะคะซ้ำเนาะอาจจะมีเลข40เลข4เลข19เป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นอายุได้นะคะนะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ ตัวเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ เป็นคนที่เคยผ่านเรื่องราวความรักความเจ็บปวด อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคุณกับเขาน่าจะรู้จักกันผ่านหน้าที่การงาน อาจจะเป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้าของบริษัทหรืออะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบระดับหัวหน้านะคะ หัวหน้างานขึ้นไปเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างบ้างงานนะคะ มี passion กับการทำงาน แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียว ไม่ค่อยปล่อยงานให้ชาวบ้านเขาช่วยทำเนาะ ตัวเขาเองอะคิดถึงคุณนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้คุณ ชอบคุณนะ อยากที่จะแบบว่ามั่นคงกับคุณ จริงจังกับคุณนะคะ คนนี้นะ แต่ว่าเหมือนที่บอกเขาอาจจะติดปัญหาอยู่นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ คืองานเขาอาจจะค่อนข้างยุ่ง หรือว่าเขาจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาในงานเขาค่อนข้างเยอะ มันเลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือบอกได้นะคะ ว่าเขาคิดถึงคุณ แต่ว่าเขาคิดถึงมีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ แล้วก็ คนนี้ในบางกองอาจจะเป็นคุณอาจจะแบบอาจจะเป็นแฟนคุณนั่นแหละ ถ้าคุณมีแฟนนะก็คือแฟนคุณนั่นแหละ แต่ว่าช่วงนี้แฟนคุณอาจจะแบบว่าติดปัญหาเยอะก็เลยอาจจะแบบมาเจอกันไม่ได้ มันเลยทำให้เขาคิดถึง แต่ก็แสดงออกไม่ได้ด้วยเพราะงานมันก็ยุ่งเหลือเกินอะไรประมาณนี้เนาะ ได้เหมือนกันนะคะนะ ซึ่งตัวเขาเองค่อนข้างที่จะเป็นคนบ้างานนะคะ คนนี้เนาะ แต่ว่าในความบ้างานตรงนั้นเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ อยากมั่นคงกับคุณนะคะนะ คิดว่าถ้างานเขาเสร็จแล้วอะไรเงี้ย น่าจะได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ให้มันดีมากขึ้นกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีไพ่มีอะไรจะบอกเพิ่มเติม คือถ้าคนนี้เขาเข้ามาคนที่เขาคิดถึงคุณอยู่ตรงเนี้ย ถ้าไม่ได้เป็นแฟนเนาะ ถ้าเป็นคนในลักษณะที่พูดไปแล้วคุณพอจะรู้เนี่ย คือเขาอาจจะมีการเข้ามาก็อยากให้คุณลองคุยแล้วก็เรียนรู้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะจริงใจกับคุณนะ แล้วก็เขามองไปถึงขั้นจริงจังด้วยนะคะ ในการที่จะสร้างครอบครัวนะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ที่เขา รู้สึกนะกับคุณเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากบอกว่าทุกครั้งที่ฉันพบคุณ ฉันก็ตกหลุม รักซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินชื่อคุณหัวใจฉันก็เต้นแรง <laughs> แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เขาอยากบอกว่าฉันร้องไห้จนหลับไปเลยนะ ถ้าแบบว่างานมันเยอะมาก แล้วก็คิดถึงคุณแต่ทำอะไรไม่ได้แบบเนี้ย ก็น่าสงสารเขาเหมือนกันเนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยเนาะ ชอบไม่ชอบยังไง กดไลค์ กด dislike คอมเมนต์กันได้นะ <laughs> ก็จะไม่ว่างแล้ว ก็เลยแบบพยายามทำคลิปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปขึ้นเวรยาวนะคะ นอนโรงพยาบาลหลายวันนะคะ ชีวิตติดโรงพยาบาลนะคะ <laughs> ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะนะ ช่วงนี้เนาะ มันก็ โควิดก็เริ่มซาลงบ้างแล้วแหละ แต่ว่า อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ มันอาจจะบูมขึ้นมาใหม่ได้เนาะ อันนี้ก็เตรียมรับทุกสถานการณ์อยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ ชีวิตก็แบบค่อนข้างวุ่นวายนะคะ กับการทำงาน เพราะว่าที่โรงพยาบาลนี่ก็คือแบบน้องลาออกเนาะ ก็ไม่มีพยาบาลจะทำงานนะคะ ก็เริ่มเป็นหมีแพนด้า คือเดิมก็เป็นอยู่แล้ว ที่เป็นหนักกว่าเดิมนะคะ แล้วก็พักผ่อนไม่ค่อยพอ แต่อันนี้ก็อยากจะมาทำคลิปให้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อยู่ยาวแบบหลายวันอย่างเงี้ย ก็คิดถึงอ่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย